สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีผลงานล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุด ยู สิบแปด ในศึกลูกยาง Princess Cup มาเก็บตกเล่าสู่กันฟังกันสักหน่อย กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติชุด ยู สิบแปด ของพวกเขาที่ก่อนหน้านี้เก็บชัยชนะมาได้สองเกมรวดในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องมาพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยชุด ยู สิบแปด ของเราไปแบบขาดลอยถึง สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด อันส่งผลให้สาวไทยสามารถทำผลงานคว้าชัยชนะ สาม นัดรวด ในขณะที่ทางฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้เป็นนัดแรก ซึ่งหลังจากที่ได้ชมเกมแมตช์นี้ไปแฟนลูกยางชาวฟิลิปปินส์เขาจะมีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยที่ความคิดเห็นแรกได้มาคอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันที่แพ้ขาดลอยของทีมชาติฟิลิปปินส์ในแมตช์นี้ว่า มันเทียบกันไม่ได้เลย ทีมชาติไทยนั้นเก่งมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า นี่มันคนละระดับกันเลย ถ้าคู่ต่อสู้เป็นทีมชาติไทย ทีมหญิงของเรามักแพ้อยู่ตลอด ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทยนั้นทรงพลังมาก มันจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพวกเขาถึงได้ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในวอลเลย์บอลหญิง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงผลงานของทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดนี้ว่า เกมของพวกเธอนั้นมันปั่นป่วนไปหมด มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่า พวกเธอนั้นกลัวทีมชาติไทย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้คอมเมนต์ว่า มันยากมากเลยนะที่จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ พวกเธอคือราชินีแห่งวอลเลย์บอลหญิงของอาเซียน ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามในเชิงตัดพ้อว่า มันมีอะไรอยู่ในทีมชาติไทยนะ เราไม่เคยที่จะสามารถเอาชนะพวกเธอได้เลย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า โครงการทางด้านการกีฬาของพวกเขานั้นมันดี และงบประมาณจากภาครัฐของไทยก็เยอะ เงินโบนัสและผลประโยชน์ก็เยอะ นั่นมันจึงเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงยังคงยืนหยัด ในขณะที่คนต่อมาก็มองคล้ายๆกันด้วยว่า ระดับรากหญ้าของไทยนั้นก้าวหน้ามาก การพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของพวกเขามีการดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ของเรานั้นถูกตัดขาดและก็ละเลยมาเป็นเวลาหลายปี ล่าสุดแม้มันจะฟื้นกลับมา แต่มันยังเหมือนกลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงศักยภาพของผู้เล่นทีม ยู สิบแปด ของไทยชุดนี้ว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้อย่างกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์เลย ถึงแม้ว่าพวกเขายังคงเป็นเด็ก ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมไปถึงหนึ่งในผู้เล่นไทยชุดนี้พร้อมทั้งเปรียบเปรยไปถึงนักวอลเลย์บอลชายในบ้านเขาด้วยว่า ผู้เล่นหมายเลขหกของทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งเลย การกระโดดเสิร์ฟก็เหมือนกับเรตมา ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวไปถึงจุดเด่นของผู้เล่นตัวรุกของทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยว่า ผู้เล่นในตำแหน่ง โอ เอช ของพวกเขานั้นสูงเลยแม้แต่ โอ พี ก็ด้วยตัวเซตของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ในอนาคตเนี่ยผู้เล่นของไทยน่าที่จะสูงมาก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้มีแฟนลูกยางชาวฟิลิปปินส์ที่ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยว่า สาวไทยนั้นสูงกว่าผู้เล่นของทีมเราอีกอย่างนั้นหรือ ที่คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ก็ตัวพอๆกันนั่นละเพียงแต่ผู้เล่นฟิลิปปินส์นั้นเคลื่อนที่ช้ากว่าดูตัวหนักกว่าในการกระโดดและการตบนั้นก็เบาซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เท่าที่ผมได้เห็นปัญหาที่แท้จริงของวอลเลย์บอลหญิงของฟิลิปปินส์นั้นมันคือการ coaching ลองมองดูที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไทยดูสิ ผู้เล่นของพวกเขานั้นก็แค่สูงพอๆกันกับผู้เล่นของเราเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนฟิลิปปินส์ที่ได้มองถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า มันไม่ได้น่าแปลกใจเลยที่เราแพ้ ทีมชาติไทยนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งถึงแม้จะเป็นแค่เพียง line up ในชุด ยู สิบแปด ของพวกเขา ในขณะที่ทีม ยู สิบแปด ของเรายังคงดิบและก็มีเวลาเตรียมตัวที่สั้น แต่อย่างน้อยพวกเราก็ได้สู้ ก็หวังว่าพวกเธอยังคงมีโอกาสจบบนโพเดียม ที่คนต่อมาก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงศักยภาพของทีม ยู สิบแปด ของไทยเราว่า ทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งเลยลิเบโร่ของพวกเขาเก่งมากเมื่อเปรียบเทียบกับเรา และตัวตีของเราตีครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เคยที่จะมีอิสระเลยส่วนแฟนชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานี่ก็มองถึงความพ่ายแพ้ของทีมชุดนี้ของเขาว่า ผู้เล่นของทีมชาติฟิลิปปินส์นั้นมีความงุ่มง่าม ในขณะที่ผู้เล่นของทีมชาติไทยนั้นฉลาด พวกเธอจึงต้องพ่ายแพ้ อนาคตวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์นั้นดูไม่ดีเลยซึ่งคนต่อมาก็ได้มาตำหนิด้วยว่า ทีม ยู สิบแปด ของฟิลิปปินส์ชุดนี้นุ่มนิ่มมาก พวกเธอจะไม่มีทางที่เหนือกว่าทีมชาติไทยได้ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ยังได้มาคอมเมนต์ในแง่บวกถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติฟิลิปปินส์ในแมตช์นี้ว่า มันก็โอเคนะที่แพ้ทีมชาติไทยนั้นคือมหาอำนาจแห่งอาเซียนอย่างแท้จริงในตอนนี้ แต่มันจะต้องมีช่วงเวลาที่ไทยจะต้องแพ้กับวอลเลย์บอลหญิงของฟิลิปปินส์บ้าง แต่อย่างไรก็ตามแฟนลูกยางฟิลิปปินส์ในลำดับต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เราไม่ควรที่จะคาดหวังว่าเจอกับทีม ยู สิบแปด ของไทยแล้วจะสามารถเอาชนะได้กันในทันทีนะ ระบบวอลเลย์บอลของประเทศไทยในปัจจุบันมันมีความก้าวหน้าไปมาก พวกเขาไปไกลมากเลยเมื่อเปรียบเทียบกับเรา ความคาดหวังของคุณจึงควรที่จะอยู่ในความเป็นจริงกัน ให้สาวๆของเราได้มีโอกาสฝึกซ้อมและเล่นในระดับนานาชาติร่วมกันอีกสัก สองถึงสาม ปีเถอะ แล้วจากนั้นเราจึงจะสามารถคาดหวังบางสิ่งแบบนั้นได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองว่า ทีม ยู สิบแปด ของฟิลิปปินส์แพ้ในครั้งนี้ให้กับทีมชาติไทยที่เรารู้ดีอยู่แล้วว่าแข็งแกร่งมากจากการจัดการวอลเลย์บอลที่มันเป็นระบบในประเทศของพวกเขา จึงหวังว่าเราจะไม่คอมเมนต์ในแง่ลบถึงทีมชาติของเรากัน เพราะทีมชาติฟิลิปปินส์เองก็มีความแข็งแกร่ง เพียงแต่ไทยนั้นแกร่งกว่าเรามาก แค่หวังว่าทีมชาติฟิลิปปินส์นั้นจะพัฒนาขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองว่า การได้เจอกับทีมอย่างทีมชาติไทยนั้นมันจะทำให้ได้แข็งแกร่งขึ้น ก็หวังว่าทีมชาติของเราจะสามารถกลับมาได้ในเกมแมตช์หน้าที่จากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความคาดหวังต่อทีม ยู สิบแปด ของฟิลิปปินส์ว่า พวกเธอจะต้องเอาชนะอินโดนีเซียได้เพื่อที่จะได้เผชิญหน้ากับทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวฟิลิปปินส์หลังเกมแมตช์นี้ที่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบแปด สามารถทุบเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ของพวกเขาไปได้ สามต่อศูนย์ เซตที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมนัดถัดไปนั้นทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก่อนที่จะปิดท้ายรอบแรกด้วยการเจอกับทีมชาติมาเลเซียในช่วงเวลาเดียวกันของวันที่ สิบสอง มิถุนายน ก็ต้องมารอติดตามชมและเชียร์กันต่อครับ ถ้าเราสามารถคว้าชัยชนะได้หมด ก็จะได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในช่วงเย็นวันที่ สิบสาม มิถุนายนต่อไป ซึ่งถ้าดูตามศักยภาพแล้ว ถ้าเราเล่นได้ตามฟอร์มเดิมก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไร ลุ้นเพียงแค่ว่าจะได้รีแมตช์กับชาติไหนในรอบชิงเท่านั้น แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ